สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับอาจารย์กฤษกมลแห่งบริษัทคิงโชบุ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่อง8ปัจจัยหลักที่ทำให้ทุเรียนเล็กของคุณตายได้การปลูกทุเรียนเล็กตอนนี้ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่หลายคนเนี่ยปลูกเพราะกระแสดีเป็นเกษตรกระแสเลยตอนนี้ทุกคนจะนิยมปลูกทุเรียนกันเพราะราคาดีอาจถึงไม่ได้ปลูกไว้จำหน่ายก็ปลูกไว้กินที่บ้านบ้าง5ต้น6ต้น10ต้นบางคนก็ถางป่า เปลี่ยนพืชเศรษฐกิจที่ตัวเองปลูกอยู่กลายเป็นปลูกทุเรียนแต่วันนี้เราจะมาดูว่า8สาเหตุหลักที่ทำให้ทุเรียนคุณตายได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสาเหตุที่1ก็คือเรื่องของการที่เราเป็นห่วงต้นทุเรียนมากเกินไปประคบประหงมมากเกินไปดูแลเขามากเกินไปเราก็เลยใส่ปุ๋ยมากเกินไปปัจจัยที่1นั่นคือการใส่ปุ๋ยทุเรียนมากเกินไป การที่เราใส่ปุ๋ยทุเรียนมากเกินไปจะทำให้ทุเรียนเล็กของเรานะครับเขาเรียกว่าระบบออสโมซิสหรือระบบการถ่ายเทน้ำเนี่ยมันเสียหายมันพังทำให้ทุเรียนเรายืนต้นตายได้ นั่นคือปัจจัยข้อที่1ส่วนปัจจัยข้อที่2คืออะไรครับเรื่องของการรดน้ำให้น้ำมากเกินไป บางคนกลัวต้นทุเรียนไม่โตไม่สวยไม่งามคล้ายๆข้อแรกแหละครับที่ให้ปุ๋ยมากเกินไปแต่ข้อที่2เปลี่ยนจากปุ๋ยครับเป็นการให้น้ำมากเกินไปเมื่อเราให้น้ำมากเกินไปก็จะทำให้รากทุเรียนเราจมน้ำได้ทำให้ทุเรียนเล็กของเราก็ตายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุเรียนเป็นพืชที่ขาดน้ำไม่ได้แต่ไม่ได้ชอบน้ำท่วมขังไม่ได้ชอบน้ำแฉะไม่ได้ชอบพื้นที่เจิ่งนองด้วยน้ำจะทำให้ระบบรากขาดออกซิเจนแล้วก็จะตายได้เหมือนกันนั่นคือข้อที่2นะครับส่วนข้อที่3คืออะไรครับข้อที่3คือระหว่างที่เราปลูกเป็นไงครับเราขุดก้นหลุมนะครับบางคนขุดกว้างเลยแล้วเพราะกลัวทุเรียนมีอาหารไม่เพียงพอดินแข็งมั่งดินแน่นมั่งก็ขุดกว้างเลยพอขุดกว้างเสร็จก็ใช้ปุ๋ยคอกเข้าไปรองทับถมหลายชั้นปุ๋ยพืชสดบ้างอะไรบ้างที่เราทำกันเองตามบ้านนะครับ ปุ๋ยพวกนี้ยังเกิดการย่อยสลายที่ไม่สมบูรณ์อย่างขี้วัวเนี่ยนะครับยังเกิดการย่อยสลายที่ไม่สมบูรณ์เมื่อขี้ไก่อย่างเนี้ยบางที่ก็ยังย่อยสลายแบบไม่สมบูรณ์พอเราไปใส่ในรองก้นหลุมไว้ปุ๋ยพวกนี้ก็จะเกิดความร้อนหรือเกิดแก๊สขึ้นมานั่นเองแก๊สตรงนี้ก็จะส่งผลทำให้รากทุเรียนเรามีปัญหาได้และทุเรียนเล็กก็จะยืนต้นตายได้เหมือนกันนั่นคือข้อที่3ส่วนข้อที่4คืออะไรครับ อันนี้ไม่ค่อยเจอนะแต่ไปบางที่ผมเองลงพื้นที่หลากหลายพื้นที่ก็ยังเจออยู่เหมือนกันก็คือในเรื่องของการพรวนดิน หลายคนปลูกมังคุดปลูกมะม่วงปลูกน้อยนาหรือปลูกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเราปลูกผักปลูกพืชเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะนิยมพรวนดินกันแต่การพรวนดินห้ามใช้กับทุเรียนเล็กเด็ดขาดทุเรียนโตก็ไม่พรวน นะครับหลายคนใช้การพรวนดินกับทุเรียนเล็กก็เป็นการทำลายรากฝอยที่เขาหากินบนพื้นดินนี่แหละก็จะทำให้ทุเรียนเราเนี่ยตายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อที่4คือห้ามพรวนดินเด็ดขาด พรวนดินก็ทำให้ทุเรียนตายได้เหมือนกันนะครับข้อที่5ล่ะครับข้อที่5คือการถอนหญ้า ช่วงร้อนคงไม่มีใครถอนแหละแต่ช่วงฝนน่ะถอนแน่นอน ทุเรียนปลูกใหม่ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ห้ามถอนหญ้าโคนเด็ดขาดบริเวณรอบพื้นโคนเพราะการที่คุณไปถอนหญ้าใต้โคนทุเรียนยิ่งเป็นทุเรียนเล็กจะยิ่งตายได้อย่างชัดเจนมากเพราะอะไรครับระบบรากฝอยที่หากินหาอาหารเลี้ยงลำต้นโดนทำลายทั้งหมดเลยพอระบบรากฝอยขาดเอยอะไรเอยทุเรียนเขาก็จะชะงักและถดถอยการเจริญเติบโตเป็นสาเหตุให้เขาตายได้นั่นคือข้อที่5ห้ามถอนหญ้าเด็ดขาดนะครับข้อที่6คืออะไรครับ ใช้ยาฆ่าหญ้า ต่อเนื่องกันมาเลยครับห้ามพรวนดินห้ามถอนหญ้าและที่6คือห้ามใช้ยาฆ่าหญ้าเด็ดขาด เพราะการใช้ยาฆ่าหญ้ายิ่งเป็นทุเรียนเล็กหรือทุเรียนโตก็แล้วแต่จะทำให้ระบบรากฝอยเหมือนข้อที่ผ่านมาเลยครับเหมือนข้อที่5ที่ผ่านมา คืออะไรครับระบบรากฝอยก็จะพังแห้งเน่าผุอยู่พอผุอยู่เป็นไงครับเชื้อราก็จะไปกินลุกลามได้ง่ายอีกเพราะฉะนั้นข้อที่6คือห้ามใช้ยาฆ่าหญ้าเด็ดขาดทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนใหญ่ ผมบอกไว้เลยนะครับไม่งั้นทุเรียนคุณจะป่วยทุเรียนใหญ่ก็เหมือนกันทุเรียนโตก็เหมือนกัน5ปี7ปี10ปี20ปี30ปีก็แล้วแต่ถ้าคุณใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดหญ้าขึ้นมาจะทำให้ทุเรียนชะงักการเจริญเติบโตและรากฝอยที่ตายอยู่ข้างบนก็จะผุพังขึ้นมาเป็นแหล่งที่เชื้อราเข้าทำลายระบบรากได้ง่ายโอเคมาดูข้อที่7ครับข้อที่7คือการถมดิน หลายคนปลูกทุเรียนใหม่อยากจะเพิ่มดินให้เขานะครับด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่อยากจะเพิ่มความสูงให้กับโคกดินนะครับก็โคกของทุเรียนก็เลยเป็นไงครับเอาดินมาถมเพิ่มดินน่ะถมเพิ่มได้แต่อย่าถมให้หนามากเกินไปการที่ถมดินมากการถมดินหนาเกินไป10เซน15เซน20เซนแบบนี้จะทำให้ระบบรากฝอยจมอยู่ พอระบบรากฝอยจมก็จะเป็นไงครับกว่าจะขึ้นโผล่มาหาอาหารหาอากาศได้ ก็จะชะงักการเจริญเติบโตหรือบางต้นถ้าหาไม่ทันขึ้นมาไม่ทันก็จะตายได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อที่7คือห้ามถมดินสูงเกินความจำเป็นเด็ดขาดถมได้ถ้ามีเหตุจำเป็นอาจจะ3เซน5เซนค่อยๆถมไป6เดือนครั้ง7เดือนครั้ง5เดือนครั้งถมได้นะครับแต่ถ้าจะถมอย่าถมให้สูงเด็ดขาดนะครับจะทำให้รากทุเรียนคุณจมและไม่มีอากาศหายใจก็จะตายได้เหมือนกันข้อที่8ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่หลากหลายมาหลากหลายพื้นที่ที่ผมลงพื้นที่มาทั่วประเทศเนี่ยนะครับในเรื่องของการเข้าไปดูแลสวนทุเรียนให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กหรือทุเรียนใหญ่ก็คือระบบรากโดนเชื้อราทำร้ายครับ ระบบรากโดนเชื้อราทำร้ายครับ ไม่ว่าจะด้วยการที่ให้น้ำมากเกินไปนะครับหรือ การที่ใส่ปุ๋ยคอกที่ไม่มีการย่อยสลายแบบสมบูรณ์ไม่มีการฆ่าเชื้อการดูแลอย่างถูกกรรมวิธีหรือแม้กระทั่งการใช้ยาฆ่าหญ้าหรือความชื้นความอากาศเหมาะสมก็จะทำให้เชื้อราเนี่ยลุกลามเข้าไปทำลายระบบรากทุเรียนของเราได้ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ทุเรียนของเราตายได้เหมือนกันนะครับถ้าเชื้อราเข้าไปทำลายระบบรากนี่คือ8ปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้ทุเรียนเราไม่โตและตาย ถ้าไม่โตก็จะชะงักการเจริญเติบโตและตายได้ เราก็ต้องปลูกใหม่และซ่อมใหม่ปลูกใหม่และซ่อมใหม่อยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ทุเรียนเล็กที่เราปลูกตายหลีกเลี่ยง 8 วิธีที่ผมบอกมาเมื่อกี้ข้างต้นโดยเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดนะครับสำหรับ 8 วิธีข้างต้น ส่วนเชื้อราที่ทำลายระบบรากเดี๋ยวเรามีวิธีแก้ไขกันเยอะแยะมากมายนะครับ หาได้ความรู้ในอินเทอร์เน็ต YouTube มีเยอะแยะ ต้องแก้ไขอย่างไรบ้าง เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาคุยให้ฟังว่าเรื่องของพืชพี่เลี้ยงตัวกล้วยเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไร และมีอันตรายอย่างไรสำหรับทุเรียนคอยติดตามนะครับโอเคนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะมาฟังข้อมูลดีๆกับผมอีกครั้งสำหรับอาจารย์กฤษกมลแห่งบริษัทคิงโชบุมีข้อสงสัยตรงไหนสอบถามมาด้านล่างนะครับ ใครสอบถามได้ถูกใจผมมาก เดี๋ยวผมมีของรางวัลส่งไปถึงหน้าบ้านท่านเลย วันนี้ขอบคุณมากนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ